สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงแบรนด์จีนอีกหนึ่งค่ายกันนะครับ โดยคันนี้จะเป็นพื้นฐานของมันเนี่ยเป็นรถจากประเทศสเปนนะครับ โดยคันนี้ที่จะมาพูดถึงเนี่ยจะเป็น Nanjing Soyat นะครับ โดยจะเป็นรถที่มาจากประเทศจีนของหนานจิงออโต้โมบิลจำกัดนะครับ โดยจะเป็นชื่อเมือง แต่ว่าจะมาตั้งเป็นชื่อรถนะ พื้นฐานเนี่ยจะเป็น Seat Ibiza โฉมแรกๆเลยนะครับ แต่ว่าในจีนเนี่ยจะมาต่อยอดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ อันนี้คือ body ดั้งเดิมของเซียสในประเทศสเปนนะครับ จริงๆคือมาจากอ่านว่าซีดหรือเซียสก็ได้นะครับ แล้วแต่กันไปนะครับ อันนี้คือ body นะ ดั้งเดิมเนี่ยจะมี สาม ประตูกับ ห้า ประตูนะครับ แต่เวอร์ชั่นของหนานจิงเนี่ย ทางหนานจิงเนี่ยจะทำเป็นโฉม ห้า ประตูนะครับ หน้าตาคือจะออกแบบใหม่นะ เท่าที่ดูเนี่ยคือใช่นะครับ ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย คุณภาพเนี่ยก็ตามนั้นนะครับ คือพื้นฐานก็จริงอ่ะ พื้นฐานของมันเหมือนก็จริงอ่ะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ย การประกอบคือมันก็ต้องแตกต่างกันไปกันอยู่บ้างนะครับ จริงๆคือโซยัสเนี่ยจะเป็นของหนานจิงออโต้โมบิลนะครับ โดยพื้นฐานเนี่ยคือหน้าตาของมันก็ดูพอได้นะครับ ดีไซน์เนี่ยด้านท้ายด้านข้างเนี่ยมาจากเซียสทั้งหมดเลยนะนะครับ จะเป็นแฮชแบ็กห้าประตู ในการผลิตนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันแปด นะครับ ลากยาวนานมากนะ เอาตรงๆ ส่วนโค้ดของมันเนี่ยของประเทศจีนนะครับผมจะเป็นตัวเลขนะ แล้วก็อักษรอังกฤษนะ ก็คือ เอ็น เจ หกสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ภายในก็ตามนั้น คุณภาพก็ตามนั้นนะครับ ต่อมาจะใช้ชื่อว่า Encore Eagle Encore นะครับ ออกมา แต่ว่าชื่อแรกสุดเนี่ยจะเป็น Nanjing Yuejin Soyat ออกมานะครับ ดีไซน์ก็เป็นตามนี้เลยนะครับ ออกแบบพื้นๆสไตล์ของประเทศจีนนะฮะ ดีไซน์ก็ถือว่าพอไปได้นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็มี หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า สองจุดสอง ลิตรนะครับ ออกมา ส่วนเกียร์ของมันเนี่ยก็จะเป็น ส่วนเกียร์จะมีแค่ตัวเดียวก็จะเป็น ห้า สปีดนะครับ ขั้นต่ำนะเป็น ห้า สปีด ส่วนอีกโฉมเนี่ยก็จะเป็นโซยัสยูนิคออกมาด้วย
欧洲风格，南京 unique。
Soyat Unique เนี่ยก็จะเป็นรถตู้ panel van นะครับ แรงบันดาลใจเนี่ยของมันก็ได้มาจากเซียสนั่นแหละนะครับ ออกมานั่นแหละ โดยจะผลิตที่ประเทศจีนหาดูยากนะครับ คือน่าจะเน้นพวกลูกค้าที่เป็นองค์กรนะครับ เน้นขนส่งโลจิสติกประมาณนี้เลยนะครับ โดยจะเป็นต่อตู้เนี่ยคือจะเอาเก๋งห้าประตูที่ผลิตดั้งเดิมเนี่ยมาต่อยอดออกมาเป็นแวนนะครับ จะต่อตู้ด้านท้ายเนี่ย คือลักษณะของมันเนี่ยคือจะเหมือนพวก เซียส อินคานะครับกับโฟล์คสวาเกนแคดดี้นะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โดยดีไซน์ของมันเนี่ยคือ ก็ถือว่าพอไปได้นะครับ ออกแนวเป็นยุโรปมาอยู่บ้างนะ โอเค ตามที่เท้าความไปนะครับว่าดีไซน์ดั้งเดิมของเซียสกับโฟล์กเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเลยนี่ครับ อันนี้คือจะเป็นเซียสอินคานะ ลักษณะเนี่ยคือมันจะเหมือนเอาเซียสไอบิซ่าไม่ก็ คอร์โดบาเนี่ยมาทำเป็นรถตู้นะ คันต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Volkswagen Caddy นะครับ ดีไซน์เนี่ยก็ยังคงใกล้เคียงกับ เซียสอินคากับ Nanjing Unique ออกมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีของเล่นนะ แต่เสียดายคือมันไม่นำเข้ามาอย่างประเทศไทยอ่ะ มันก็เลยแบบว่าหาซื้อยากหน่อยนะครับ สเกลเนี่ยคือมันก็ประมาณ เกือบเท่าฝ่ามือนะครับ อันนี้คือตัวที่เป็นปรับโฉมนะ เอาแค่ปีสุดท้ายเลยนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะ หรือปี สองพันแปด ก็คือมีการปรับหน้าตาใหม่ ก็ดีไซน์เนี่ย มันคงเดิมแต่ว่ามีการเขาเรียกว่า minor change หน้าตานะครับ ตามภาษาของรถยนต์นะนะครับ หน้าตาเนี่ยก็เท่าที่เห็นเนี่ยคือ มีการปรับปรับใหม่คล้ายกับโปรตอนนีโอนะ ถ้าดูจากหน้าตาเนี่ยก๊อปกันมาแน่เลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ดีไซน์ก็ถือว่าสวยอยู่นะ แต่ว่าโฉมที่เป็นโฉมแรกเนี่ยคือมันดังดูสวยกว่านะครับ คือจะมีความเป็น เก้าสิบ มาอยู่บ้างนะครับ ถึงดีไซน์เนี่ยมันจะมาจากรถยุค แปดสิบ ก็จริง อย่างเช่นเซียสเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นเนี่ยสารตั้งต้นของมันเนี่ย แต่ว่าพอมาทำใหม่มันก็ดูลงตัวสไตล์ของพี่จีนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
风雨天张开阳光，燃烧起生活的渴望，呼唤明天的美丽。向往幸福时光，有你相伴的日子，享受着轻松，感受欢畅。我们走进森林，拥抱阳光，让眼神的路带着梦飞翔。我们走进森林，拥抱阳光，让眼神的路带着梦飞翔。
有英格尔的生活真好，英格尔汽车。